เวลาแต่งหน้าลูกค้าคือจะเจอบ่อยมากเลยที่ลูกค้าใช้ cleansing water ไปล้างเครื่องสำอาง โอ้แม่เจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jena Jena Makeup นะคะ เข้าเรื่องกันเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง cleansing oil หรือ cleansing water ฮึมการจะเลือกซื้อระหว่าง สอง ตัวนี้ได้เนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่ามันทำงานแตกต่างกันยังไง เพราะฉะนั้นไม่พูดอะไม่พูดอะไรมาก ไปดูภาพเลย เดี๋ยวเราจะดวลกันนะคะ ระหว่าง cleansing oil ทรี ขวดสีแดงกับ cleansing water ของจองแซมุนนะคะ
เราจะทำการทดลองโดยทารองพื้นนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ cleansing water ของจองแซมุนก่อนเลยนะคะ เหยาะลงไปที่สำลี คุณผู้ชมคะสองสามอึบมันก็แบบว่าไม่ค่อยออกนะเอาจริงๆอ่ะมันควรจะออกตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ มันควรจะออกได้แล้วอ่ะ มันก็ยังรู้สึกว่าเอาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือแบบ
มันมันยังสะอาดไม่หมดจดนะคะ
อีกข้างเราจะใช้ cleansing oil ของ Tree นะคะ วิธีการใช้เหยาะลงไปสักสองสามหยด แล้วก็ถูถูถูมันหน่อยนะคะ เอาจริงๆอ่ะแค่ออยอ่ะจริงๆแค่ถูๆอ่ะมันก็แบบมันก็มันทำให้รองพื้นแบบละลายส่วนหนึ่งแล้วอ่ะที่เหลือก็เหลือแค่แบบเช็ดออก หลังจากนั้นก็ใช้สำลีชุบน้ำค่อยๆเช็ดออกโอ้เห็นไหมคุณผู้ชม มันแตกต่างกันเลยโดยสิ้นเชิง ปืดหนึ่งก็หลุดออกหมดแล้ว อืม เนี่ย ชัดเจนแล้วก็ใช้กระดาษ ประทิชชู่ ซับน้ำมันออกอีกที ผลของมันนะคะก็คือมันเราว่ามันล้างคราบสกปรกได้แบบหมดจดมากกว่า cleansing water อะค่ะ จริงๆ cleansing water มันก็น่าจะลบออกแหละ อาจจะต้องถูหลายๆรอบ แต่ว่าการถูหน้าหลายๆรอบคิดดูดีหน้ามันจะพังปะเออแต่ cleansing oil มันคือแบบปื้ดเดียวมันก็หลุดแล้วอะอันนี้ก็คือในระดับรองพื้นใช่ไหมคะ แล้วถ้าเป็นเรื่องของ point makeup point makeup ก็คือพวกสีสันต่างๆ คิ้ว eyeliner mascara eyeshadow ลิปสติก อะไรพวกเนี้ยเราจะใช้ cleansing oil ลบด้วยหรือเปล่า คุณผู้ชมมันไม่ได้นะคะ เพราะอะไร oil เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหม หยดลงไปวึบวึบมันจะเป็นน้ำแบบเหนียวเหนียวแบบนี้ใช่ปะคุณจะเอาน้ำเหนียวเหนียวเนี้ยมาทาที่ตาแบบโอ้โหไม่ได้ มันแสบมัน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 ไม่ใช่ way ที่ถูกต้อง ไอตัว oil เนี่ยมันหนืด มันไม่สามารถจะซึมเข้าไปในแผ่นสำลีได้ทั่วหมด ในโลกนี้เขาผลิต cleansing oil ไว้สำหรับล้างพวก eye กับลิปโดยเฉพาะเลย เช่น นี่นะคะ เป็นทรี ซึ่งมันก็จะบอกบอกไว้เลยเห็นไหมว่า point makeup remover และลักษณะมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย มีน้ำกับน้ำมันแยกชั้นกัน เวลาใช้ก็จะต้องแบบเขย่าอย่างเงี้ยค่ะ อย่างอันนี้จีน่าก็จะชอบมากเลยนะคะของ Innisfree นะคะ มันคือ Lip and Eye Makeup Remover นะคะ อันนี้ดีจริงๆนะ เราจะบอกว่ามันมันล้างได้แบบหูยลึกมาก ลึกกว่าตัวอื่นที่จีน่าบอกมาเลย คือความที่มันเป็นน้ำมันก็เลยซึมซึมได้ทั่วสำลีแล้วเราค่อยแบบเช็ดเช็ดเช็ดไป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 ออกได้ เราไม่ใช้ cleansing oil ทั่วไปนะคะ เราต้องใช้ cleansing oil ที่เป็น eye and lip makeup remover หรืออย่างยี่ห้อกิโกะนะคะ เห็นไหมมันก็จะบอกเป็นว่า eye and lip remover แล้วก็มีแบบเป็นสองชั้นน้ำกับน้ำมัน เวลาใช้ก็เขย่าเหมือนเดิม หรืออย่างเซโฟล่านะคะ เห็นไหมเขาเขียนไว้เลยว่า waterproof eye makeup remover ไว้สำหรับล้างอะไรที่แบบเวลาที่คุณใช้มาสคาร่าที่เป็นแบบกันน้ำกันเหงื่อแบบสุดๆอ่ะ หรือว่าอายไลเนอร์ที่มันแบบแน่นมากเงี้ย หรือ Chanel ตัวมันเล็กหน่อยนะคะ แต่เขาก็เขียนไว้แหละว่า eye makeup remover เหมือนกันเวลาใช้ก็ต้องเขย่า เดี๋ยวไปดูการทำงานของมันเลย ว่าระหว่าง cleansing oil cleansing water กับ cleansing oil ที่เป็น eye and lip makeup remover เนี่ย มันจะใช้ล้างพวก point makeup ได้แบบหมดจดแค่ไหน เดี๋ยวตามไปดู โอเคค่ะ ทีนี้ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่อง eyeliner ล่ะ จีน่าจะใช้ S สี่ นะคะ เห็นไหมคะว่า waterproof eye pencil เห็นไหมเห็นไหมอืม อันแรกนะคะจะใช้ cleansing water ของจองแซมุนก่อนนะคะ Why คุณผู้ชมคะนี่กดแบบแรงมากเลยนะคะ ไม่ออกเลย อาจจะต้องถูหลายรอบหลายรอบหลายรอบ โอเค ไปตัวที่สองเถอะ ตัวที่สองก็จะเป็น cleansing oil ของ Tree นะคะ ที่ไว้ใช้พวกลบพวกรองพื้นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะถูถูถู แล้วก็ใช้สำลีชุบน้ำนะคะ ต้องชุบน้ำแล้วค่อยถูออก อุ้ยถูก็ถูออกยากเหมือนกัน แต่ก็ออกเยอะกว่าไอ้เจ้า cleansing water อะค่ะ สักสองสามรอบ อืม อันที่สามนะคะ ก็จะใช้ของ Innisfree Lip and Eye Makeup Remover อืม ประมาณสักสองสามรอบออก ก็เอาเป็นว่าประสิทธิภาพของมันก็คือก็ค่อนข้างชัดเจนนะนะคะ การที่จะลบพวกแบบเอ่อ point makeup อะค่ะ ที่เป็นพวกสีสันลายเส้นต่างๆบนหน้าเนี่ย ก็คือน่าจะต้องใช้ตัวที่เป็นแบบ อืม eye and lip เอ่อ lip and eye makeup remover นะคะ อืม มันออกแบบมาเพื่อให้เพื่อการนี้โดยเฉพาะอะค่ะ ทุกคนก็เห็นใช่ไหมคะว่า cleansing oil ประสิทธิภาพมันดีกว่า cleansing water แบบเห็นเห็นน่ะ มันก็เป็น common sense นะคุณผู้ชม น้ำกับน้ำมันน่ะ น้ำมันมันก็ต้องขจัดคราบสิ่งสกปรกได้ดีกว่าน้ำอยู่แล้วไง เวลาแต่งหน้าลูกค้าคือจะเจอบ่อยมากเลยที่ลูกค้าใช้ cleansing water ไปล้างเครื่องสำอาง โอ้แม่เจ้า นี่ระดับรองพื้นนะ แล้วถ้าคุณไปใช้ cleansing water อยู่ทุกวี่ทุกวันอะบอกเลยว่าแบบ อืม มันแบบมันมีการอุดตันในรูขุมขนแน่นอนอะโดยที่คนไม่รู้ตัว มันแบบมันเล็กมากไง ของแบบนี้มันเล็กมากระดับโมเลกุลเล็กอะมามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแล้วว่าคิดว่ามันสะอาดแล้วอะแต่จริงๆมันยังมีคราบสกปรกอยู่ไงนั่นแหละเป็นที่มาว่าทำไมถึงได้สิวอุดตัน และทำไมหน้าถึงไม่เรียบ คำถามถัดไปค่ะ next question แล้วจะมี cleansing water ไว้ทำอย่างวะ อีอย่างวะ คืออย่างนี้ cleansing water เนี่ย มันเอาไว้ใช้ลบพวกแบบเลเวลที่แบบว่าเบาลงมา เช่น ครีม ทุกคนก่อนนอนเนี่ย ทุกคนก็ต้องประโคม เซรั่มเอยมอยเจอไรเซอร์เอยแอมปูเอยอะไรต่างๆ นานาของคุณอะ แล้วทีเนี้ยพอตื่นเช้ามาคุณล้างหน้า ปกติแล้ว คุณใช้ cleansing water กันปะ ไม่ได้ใช้ใช่ปะมาถึงก็โปะเลยสบู่ เจลล้างหน้า โฟมล้างหน้าเลย อันนี้มันแบบมันเอาจริงๆนะว่ามันไม่ขจัดคราบสิ่งสกปรกยังไม่ได้ดีพอนะ คือตื่นเช้ามาเนี่ย เราควรจะใช้ cleansing water อะล้างล้างล้างให้ครีมที่อยู่บนหน้าที่เกาะอยู่บนหน้าอย่างเงี้ยให้มันแบบหลุดออกไปก่อน มันเป็น layer แรก แล้ว layer ที่สองก็คือผิวของเราเอง เราก็ค่อยใช้เจลล้างหน้าสบู่ล้างหน้าหรือโฟมล้างหน้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอะขจัดคราบไขมันอะไรที่เกาะอยู่บนผิวหน้าอีกที อันนี้พูดจีน่าพูดจากประสบการณ์ตรงนะไม่ได้แบบมโนเองนะคะทุกคน เพราะว่าเวลาที่จีน่าแบบทาครีมแบบก็ทาเยอะเหมือนกัน แล้วพอตื่นเช้ามาใช้เจลล้างหน้าอย่างเดียว คือต้องล้างสองสามรอบอะเรารู้สึกว่าสองสามรอบก็ยังรู้สึกว่าประสิทธิภาพมันยังไม่ดีพอมันยังรู้สึกว่า มันยังมีแบบคราบมันยังมันๆยังไงก็ไม่รู้คือคือรู้สึกไม่ดีอะถ้าไม่ใช้ cleansing water ต้องใช้เจลล้างหน้าอยู่ประมาณแบบหลายรอบอะเราต้องถูถูแล้วการที่เราไปถูหน้าอะไรเยอะๆเยอะๆหลายรอบอะมันไม่ดีนะ มันเป็นการทำร้ายผิวด้วย อืมแล้วสิ่งที่จีน่าอยากจะ point out เลยก็คือว่า เวลาแต่งหน้าลูกค้ากำลังจะแต่งแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยที่ตรงแบบใต้ตาหรือว่าตรงแบบช่วงโคนขนตาคือมันมีแบบขุยดำๆดำๆอ่ะเราก็รู้เลยว่ามันคือแบบมันเศษของมาสคาร่าที่ล้างไม่ออกอะค่ะ เราก็เลยต้องถามลูกค้าเลยว่า เมื่อวานแต่งหน้ามาหรือเปล่าคะอะไรเงี้ยก็คือคือเขาล้างไม่หมด เดี๋ยวจีน่าจะสอนวิธีการล้างมาสคาร่าให้จริงๆอะจีน่าทำคลิปไว้แล้วแล้วคลิกมุมบนขวามือได้เลยนะคะ เพราะว่าทำคลิปเกี่ยวกับล้างมาสคาร่าที่เป็น waterproof ไว้แล้ว ถึงจะไม่ waterproof ก็เหอะเราควรจะรู้วิธีล้างที่มันแบบที่ถูกที่ถูกก็เป็นการขจัดสิ่งสกปรกได้อย่างแบบหมดจดด้วยอะค่ะอ่ะเดี๋ยวจีน่าสรุปง่ายๆเลยก็ได้ว่าแบบเดี๋ยวพูดสั้นๆเลยก็คือแบบ คุณก็ใช้เอ่อ cleansing oil ที่เป็น eye and makeup remover อะค่ะ ก็เหยาะๆลงไปที่สำลีเสร็จแล้วก็ เอามันมาประกบ ประคบไว้ที่ขนตาเงี้ยนับไปเลยหนึ่งถึงสี่สิบวิกำลังดีแล้วมันก็จะค่อยๆหลุดออกแล้วเราก็จะใช้ หลังจากนั้นก็ใช้แบบไอ้เจ้าไอ้เจ้าแผ่นสำลีอันเนี้ยแหละค่อยๆถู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 ออกโอเคพอเวลาเราเวลาเราล้างตาหรืออะไรเงี้ยเวลาเรารู้สึกว่าเราป้ายอะไรอย่างเงี้ยออกไปแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบมันสะอาดแล้วอะมองด้วยกระจกแล้วรู้สึกว่าไม่มีแต่คุณรู้หรือไม่ว่ามันยังมีคราบที่ซอกอยู่ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรชอนไชหรืออยู่ตามซอกพวกโคนขนตาค่ะ ซึ่งจีน่ารู้สึกว่า มันต้องใช้ cotton bud ที่เป็นหัวแหลมแบบนี้ค่ะหัวแหลมเลยนะแล้วค่อยไปสะกิดเอาตามช่วงโคนขนตาทั้งขอบตาบนและขอบตาล่างเลยนะจะเห็นว่ามันจะยังมีดำๆหลุดออกมาซึ่งจีน่าประจำเลยเวลาเจอลูกค้าแบบเนี้ยแล้ว มันแบบเราเห็นอะเราก็ต้องใช้แบบ cotton bud ค่อยๆเกลี่ยๆๆๆอะไรตรงเนี้ยค่อยแบบ ค่อยแบบสะกิดเราจะเราจะบอกว่ามันมีดำเต็มไปหมดเลยอะซึ่งคือแบบลูกค้าเห็นก็ตกใจนะว่าแบบฮะนี่ฉันล้างหน้าไม่หมดเลยนะคิดสภาพดิเรามี makeup ติดอยู่ที่โคนขนตาแบบ ทั้งคืนอะทุกวี่ทุกวันแบบนั้นโดยที่เราเราคิดว่าเราล้างสะอาดแล้วอะเออแต่มันไม่ได้สะอาดจริงอะเออแล้วเวลาแบบวันรุ่งขึ้นเราแต่งหน้าต่อไปอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไอ้คราบคราบพวกมาสคาร่าหรืออายไลเนอร์เหล่านั้นนะมันก็จะไหลอยู่ตามแบบมันก็จะอยู่แถวๆเนี้ยเออมันก็จะแบบไหลตามแบบเหงื่อน้ำมันน้ำตาของเราอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้ตาเราอ่ะดำโดยที่ไม่จำเป็นอ่ะเข้าใจป่ะเออมันจะทำให้ตาคุณดูคล้ำด้วยอ่ะโอ้เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยคือทุกคนต้องมี cotton bud หัวแหลมแบบนี้นะ ไม่ใช่แค่แบบว่าคิดว่าสำลีแผ่นใหญ่ป้ายทีเดียวแล้วมันจะหมดนะมันมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่านะไอ้พวกแบบคราบอะไรเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอืมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะรู้สึกว่าแบบ energy เยอะมากพูดแบบพูดยาวมากเลยนะคะ ก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้กันนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายไปล้างหน้าละหน้าแน่นมาก